สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน แก้เสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ free size เลยนะคะ ตัวใหญ่มาก ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ถ้าวัดอย่างนี้อกจะอยู่ที่ หกสิบสองนิ้วเลยนะคะเนี่ย สามารถใส่ได้ถึงคนอกหกสิบสองนิ้วเลยนะคะ ใหญ่มาก เราจะมาทำให้เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อทรงนี้นะคะ เนี่ย เป็นข้างหลังไม่มี เนี่ยนะคะ เป็นทรงนี้เลยนะคะ ข้างหลังไม่มีจีบนะคะ ไม่มีรูด แต่ตัวเนี้ยข้างหลังจะมีรูดนะคะ เราจะให้มันเหลือรูดแค่ข้างหน้านะคะ วิธีการเริ่มแรก เราก็จะเลาะนะคะ เลาะ เส้นนี้นะคะ ออกโดยรอบเลยนะคะ เนี่ยเลาะมาถึงนี่เลยนะคะ เราออกไปเลยนะคะ เราก็ทำการเลาะงานออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ แขนอันนี้เราก็เลาะออกไปก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะ เป็นชิ้นๆเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูที่ชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังนะคะ ขนาดอกให้เราวัดจากกึ่งกลางหลังออกมานะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ที่เราจะใช้นะคะ ตัวนี้เราใช้ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ ก็ขีดไว้ ช่วงสะโพกเราใช้ที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนิ้ว เราก็ ขีดไว้นะคะ จากนั้น เราก็จะมาตัดกันนะคะ ตัดเหลือตะเข็บไว้ด้วยนะคะ และวงแขนนะคะ วงแขนตรงนี้เราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ ใช้ ตัวเดิมมันเนี่ยนะคะ มาทาบ ทาบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ชิ้นหลังเรียบร้อยนะคะ มาดูกันที่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้านี้มันจะเป็นตัวย่นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใหญ่กว่าชิ้นหลังเป็นธรรมดานะคะ แล้วเราจะย่นเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูที่ ผ้าช่วงสะโพกเนี่ยนะคะ ผ้าช่วงสะโพกตัวเสื้อตัวที่เขาเอามาเป็นแบบนี้เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ดูที่สะโพกนะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะ แล้วก็เอาวาง ให้มันพอดีกันนะคะ แล้วเราก็ วาดไว้นะคะ ช่วงอกเหมือนกันนะคะเราก็พับครึ่งนะคะวัด ถ้ามันเป็นตรงเลยมันก็น่าจะได้เท่ากันบนล่างนะคะ วัดดู โอเคนะคะ ช่วงนี้ชายเท่าไหร่อกเท่ากันนะคะ สิบสามนิ้ว พอเราได้ขนาดชายขนาดอกที่เราต้องการเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดเหลือตะเข็บไว้ด้วยนะคะ วงแขนเหมือนกันนะคะ เอามาวางทับ ในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็แต่งเลย จากนั้นเราก็จะไป ประกอบชิ้นงานกันนะคะโดยการเอาหน้าหลังประกอบกันก่อน แล้วก็ เข้าข้างนะคะ ต่อข้างนะคะหน้าหลังได้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ยังไม่รู้ข้างบ้านเราเป็นร้านซ่อมเครื่องนะคะเสียงดังก็จะมีเป็น ปกตินะคะ อยากได้ยินเสียงชัดๆเราก็เสียบหูฟังเวลาดูคลิปได้นะ แล้วก็ไปโค้งข้างนะคะ เราก็จะมาเข้าวงแขนก่อนนะคะ ทำเหมือนกันสองฝั่งนะคะ เสื้อทรงนี้จะต้องเข้าแขนก่อนที่เราจะประกอบชิ้นบนกันนะคะ แล้วก็ไปโค้งตรงนี้นะคะ วงแขน จากนั้นเราก็จะมาเย็บรูดนะคะ เย็บรูดชิ้นหน้ากัน เราไม่ได้ใช้อะไรนะคะ เราแค่ใช้มือกดตีนผีด้านหลัง ถามว่าการระดับการย่นมันก็ น้อยนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนตีนผีนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ใช้ เนี่ยจิ้ม เข้าไปตรงเนี้ยนะคะ ตรงร่องตีนผีเราเนี่ยก็รูดได้เหมือนกันนะคะ วิธีนี้เป็น เพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะคะ กลุ่มเย็บผ้าเขาเคยสอนไว้นะคะ แต่เราจะใช้แค่มือเรานี่แหละย่นนะคะ ความรู้อะไรที่เอามาจากตรงไหนเราก็จะแจ้งนะคะ ว่าเราไม่ได้คิดเองนะ บางทีเราก็ ไปเห็นเขาทำมา แต่อันนี้วิธีนี้เราคิดเองนะคะ เนี่ย มือเนี่ยย่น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 เนี่ยนะคะ มันก็จะเข้า อย่างนี้นะคะ ย่นเท่าไหร่นะคะ ย่นยังไงก็ได้นะคะ ให้มันพอดีกับ ชิ้นหลังนะคะ เนี่ย นะคะ ให้ช่วงบ่าเนี่ย มันพอดีกันนะคะ จากนั้นเราก็จะ ทำการ ต่อชิ้นบนกันนะคะ การต่อตรงนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะ ให้เราเอาตัวชิ้นบนเนี่ยมาแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งคอดีๆนะคะ แบ่งให้เท่ากัน แล้วก็ขีดไว้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะ ต้องตัดผ้าทิ้งด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะเข้ากันไม่ได้ เราแบ่งตรงชิ้นหน้านะคะ แบ่งชิ้นหน้าให้เท่ากัน แล้วก็ขีดไว้เหมือนกัน หลังไม่ต้องแบ่งนะคะ เพราะว่าเขามีตะเข็บของเขาอยู่แล้ว เราก็เริ่มต่อนะคะ ต่อตรง ที่เราแบ่งไว้ให้เท่ากันนะคะ นะคะ แขนนะคะ ตรงแขนนี้ก็คือ เราก็แบ่งกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางอยู่ตรงไหน ตรงเนี้ยมันจะต้องตรงกันนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่าผ้ามันจะเหลือ ถ้าเพื่อนๆไม่เก่งก็ให้เรากัดเข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็หักมุมนะคะ กึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะคะ ชิ้นหลังต้องพอดีกันนะ แขนข้างนี้ก็วัดไว้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ ตรงนี้มันก็ต้องเท่ากันนะคะ ไม่งั้น ความยาวแขนมันจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะอะไรเราถึงไม่เจียนแล้วค่อยเข้านะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่ไปเจียนพลาดนี่คือ จบเลยนะคะ เข้ากันไม่ได้เลย ดูตรงนี้นะคะ เนี่ย สำคัญนะคะต้องเท่ากันนะคะเนี่ยกลับออกมาวัดอีกรอบหนึ่งนะคะเช็คก่อนที่เราจะไปโค้งตัดผ้าทิ้งนะ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะแล้วก็ ปลายแขนต้องเท่ากันนะคะไม่งั้น งานจะพิการนะคะแล้วเราก็ไปโค้ง ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงานแก้ทรงเสื้อที่ตัวใหญ่มากๆนะคะให้เป็นเสื้อตัวเล็กขนาดที่ ลูกค้าอยากได้นะคะชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ